เจริญธรรมสำนึกดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะพาพี่น้องมาดูแปลงผักมีศีลสองค่ะ เราปลูกคะน้า กวางตุ้งใบ ผักกาดขาว แล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ อื่นๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแปลงข้างล่างค่ะ
ชีวิตจะได้ยืนยาว
อันนี้นะคะ กอแต่ละกอเขากำลังแตกกอกันเลยค่ะ
จะได้ยืนยาว อย่าได้มัวรีรอช้า
กวางตุ้งเขาโตจนแก่แล้วนะคะ เด็ดไปกินเรียบร้อยแล้ว
ของเรา
กวางตุ้งฮ่องเต้
น้อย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 ช้าช้าน้อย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 
กอใหญ่ไหมคะ
เลิกใช้
ตรงนี้ก็มีค่ะ
ทำจุลินทรีย์ขึ้นมาใช้เอง เลิกใช้สารเคมีทำจุลินทรีย์ขึ้นมาใช้เอง เลิก
ตรงนี้ด้วย
นาชาชาเลิกเผาฟางใน
ตรงนี้
เพื่อให้ชีวาสัตว์ทั้งหลาย
น้อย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 
เหมือนดอกกุหลาบหลายๆดอกเลยค่ะ
น้อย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 
โอ้อันนี้เป็นแปลงล่างนะคะที่ติดกับน้ำค่ะ อันนี้คือภาพรวมที่พาพี่น้องดูทุกแปลงเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงข้างบนนะคะ
ภูมิปัญญาเรามี
นี่แปลงก่อนขึ้นข้างบนค่ะ
รวมแรงแข่งขัน ภูมิปัญญาเรามีมาเถิดน้องพี่รวมแรงแข่งขัน หยุดเหยียบย่ำทำลายชาชาหยุดเหยียบย่ำทำ
เป็นร่องส่งน้ำค่ะ ช่วงนี้หน้าแล้งด้วย แต่เมื่อวานฝนตกมาแล้วก็หายไปค่ะ นี้จะเห็นได้ว่าดินเริ่มแห้งแล้ว รัฐบาลก็ประกาศเตือนนะคะว่าปีนี้จะแล้งมากค่ะ เราเก็บไปกินเยอะแล้วนะคะ อันนี้เป็นแปลงรับผิดชอบของสื่อภูผาค่ะ แต่อาจารย์ก็มาช่วยดูแลซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้กระหล่ำดอกค่ะ ต้นกล้วยด้วย ตรงนี้เคยเป็นดงกล้วยมาก่อนนะคะ แต่ว่าเราก็ทำเป็นที่ปลูกผัก
ปลูกผักไร้สารพิษเพื่อชีวิตจะได้ยืนยา
แปลงเล็กๆแต่ก็ไม่เล็กนะคะ
ว ปลูกผักไร้สารพิษเพื่อชีวิตจะได้ยืนยาวอย่าได้มัวรีรอช้า
อ๋อมีแครอทด้วยค่ะ
ช้าอย่าได้มัวรีรอมาร่วมกอบก่อแผ่นดินของเรา น้อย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 
อาจารย์พามาปลูกเสริมค่ะ
น้อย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 ช้าช้าน้อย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 
แปลงนี้ปุ๋ยดีค่ะ เราลดน้ำน้อยมาก ก็เหลืองๆแล้วค่ะ เพราะว่า
เลิกใช้สารเคมีทำจุลินทรีย์ขึ้นมาใช้
เริ่มแก่ขาดน้ำ จะเห็นว่าพลาสติกมีไว้บนแปลงทำไมนะคะ
เลิกใช้สารเคมีทำจุลินทรีย์ขึ้นมาใช้เอง
บนภูเขาที่นี่ พืช
เลิกเผาฟางในนาชา
หมายถึงว่าวัชพืชเยอะมากค่ะ
ชาเลิกเผาฟางในนาเพื่อให้ชีวะ
ถ้าเราปลูกพืชไปแล้ว โอ้โห พืชก็จะแซงหน้า
สัตว์ทั้งหลาย
ต้นผักของเราเลยล่ะค่ะ
น้อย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 
ก็เลยใช้ วิธีที่เรียกว่ายาฆ่าหญ้าหมอเขียว
น้อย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 น้
โดย การเอาพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว มาคลุมบนแปลงค่ะ
อย น้อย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 ช้า
ก็
ช้าน้อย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 
เจาะ รูปลูกผักลงไปค่ะ
น้อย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 น้
หญ้าเขาก็จะไม่ขึ้น
อย
นะคะ
ภูมิปัญญาเรามีมาเถิดน้องพี่รวมแรงแข่งขัน
แต่ถ้าตรงไหนไม่ได้คลุมหญ้าเขาก็ขึ้นค่ะ ดูอย่างตรงนี้นะคะ
ภูมิปัญญาเรามีมาเถิดน้องพี่รวมแรงแข่งขัน
ปุ๋ยที่เราใช้นะคะ
หยุดเหยียบย่ำทำลายชา
ก็มีแหนแดงค่ะ
ชาหยุดเหยียบย่ำทำลายสักแผ่นดินไทยให้สุขสันต์
หมักกับ ยูเรีย นะคะ หมัก 3 วัน 7 วันก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาผสมน้ำ 10 ส่วนค่ะ แล้วก็มารด ก็ประมาณไหนที่จะต้องรดนะคะ ก็ดูว่าพืชผักเริ่มไม่เจริญเติบโตแล้วค่ะ ส่วนดินของเราที่ใช้เพาะต้นกล้าค่ะ ก็ดินคลุกแหนแดงค่ะ แล้วก็ยูเรียเหมือนเดิมนะคะ เอาไปเพาะต้นกล้าค่ะ ดินที่นี่ค่อนข้าง ยากหน่อยค่ะ เพราะว่า พอเขาแห้งแล้วเขาก็จะอัดกันแน่น ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ยาก
ปลูกผักไร้สารพิษเพื่อชีวิต
ไม่มีอากาศหายใจ
จะได้ยืนยาวปลูกผักไร้สารพิษ
แต่ว่าพอเรามาใช้วิธีนี้ค่ะ ก็พอจะได้กินพืชผักอยู่นะคะ
เพื่อชีวิตจะได้ยืนยาวอย่าได้มัวรีรอช้าช้าอย่าได้มัวรีรอมาร่วมกอบก่อแผ่นดินของเรา
ก็ พาพี่น้องมาดูผักค่ะ
น้อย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 
เราไร้สารพิษจริงๆนะคะ
น้อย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  น้อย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 ชาชาน้อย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 
เลิกใช้สารเคมีทำจุลินทรีย์ขึ้นมาใช้เอ
เดี๋ยวเราไปดู แปลงมะละหวานนะคะ
ง เลิกใช้สารเคมีทำจุลินทรีย์ขึ้นมาใช้เอ
วันนี้พาพี่น้องมาดูผัก พอมีอาหารแล้วมันสบายสบายใจค่ะพี่น้อง
ง เลิกเผาฟางในนาชา
เรา
ชาเลิกเผาฟางในนาให้ชีวา
มีผัก เราไม่ต้องไปกินเนื้อสัตว์นะคะไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตใครด้วยค่ะ
สัตว์ทั้งหลา ย
น้อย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 
มาดูมะละหวานแปลงพ้นทุกข์ค่ะ
น้อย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 ชาชาน้อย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 ภูมิปัญญาเรามีมาเถอะน้องพี่รวมแรงแข่งขัน ภูมิปัญญาเรามีมาเถอะน้องพี่รวมแรงแข่งขัน หยุดเหยียบย่ำทำลายชาชาหยุดเหยียบย่ำทำลายสร้างแผ่นดินไทยให้สุขสันต์ ปลูกผักไร้สารพิษเพื่อชีวิตจะได้ยืนยาว ปลูกผักไร้สารพิษเพื่อชีวิตจะได้ยืนยาว อย่าได้มัวรีรอชาชาอย่าได้มัวรีรอมาร่วมกอบก่อแผ่นดินของเรา น้อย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  น้อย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 ชาชาน้อย